นานเหลือเกินที่ไม่ได้รับไอ อุ่น ความคุ้นเคยเดิมๆจากคน รู้ใจ จากที่เคยได้กอดกอดได้เพียงใน ใจ ทรมานเพียงใดในยามคิดถึง เหงา เหลือเกินเวลาขาดเธอ ชิดใกล้ ก็รัก มากมายเลยดูมากไป นิดหนึ่ง ออกซิเจนหัวใจ ลดน้อยลงไปฉันจึง โอยโอยบ้างอะไรบ้างอยู่อย่างนี้ โอ้ยคิดถึงใจจะขาด สุดสวาดขาดใจแค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกทีอยากหอมแก้มสักฟอดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง คนใกล้ตามาไกลหายใจ ลำบากอยากขอ หายใจด้วยรักด้วยคิดถึงบ้าง โทรคุยกันสักหน่อย แค่เพียงวันละครั้ง ได้นอนกอดเสียงทางโทรก็ยังดี คิดถึงใจจะขาด สุดสวาดขาดใจแค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกทีอยากหอมแก้มสักฟอดอยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง โอ้ คิดถึงใจจะขาด สุดสวาดขาดใจแค่ได้ยินเสียงในสายใกล้ตายก็หายทุกทีอยากหอมแก้มสักฟอ อยากกอดทางโทรศัพท์สักทีด้วยคำคำนี้ คำว่าคิดถึงจัง โปรดฟังอีกครั้ง คิดถึงใจ จะขาด
ครับ
ครับ
กลับมาพบกันในช่วงที่2 นะฮะ
ก็ ครับในช่วงที่สอง
เขาบอกว่าคิดถึงจังนะ
ครับ
เพลงนี้แสดงว่าเมื่อกี้ท่านผู้ฟังเนี่ยคิดถึงอาจารย์สุรพล
ครับ ครับ
นะ
แล้วก็ถ้าคิดถึงตอนนี้ก็โทรมาได้อีกนะครับเบอร์
โหได้อีก
032419434 นะครับ
ครับ
ก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ นะ
อ่า
ทนายเอกครับ
ครับ
เราได้มีโอกาสไปบรรยายกฎหมายในหลายๆที่
ครับ
นะฮะก็ มีคำถามจากท่านผู้ที่มาฟังเราบรรยายเนี่ย
ครับ
นะฮะก็เราก็อยากจะมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังเนี่ยฟัง
อืม
บ้างนะครับ
ครับ
เราไปอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
ไม่บอกว่าที่ไหน
ครับ
นะฮะพอดีท่านผู้ที่มาฟังเราเนี่ย
เขาก็ถามเรา
เขาถามเรา
ว่า
ว่าไอ้เขามีบ้านเนี่ยอยู่
ติดกัน
หลังหนึ่งนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ามีที่ดินอยู่ข้างเคียงเนี่ย
ครับ
นะฮะไอ้ที่ดินที่มันอยู่ติดกับเราเนี่ยปรากฏว่าเขาปลูกต้นไม้
อืม
อันนี้ต้นไม้ตอนเล็กๆก็ไม่มีปัญหาสิ
ครับ
เพราะมันยังเล็กอยู่ พอนี้มันโต
ปลูกไงปลูกมะม่วง
ปลูกมะม่วง
ครับ
นี่มันโตใหญ่ขึ้น
ครับ
พอใหญ่ขึ้นมากๆเข้าเนี่ย ไอ้กิ่งก้านมันก็ขยายใหญ่
กิ่งก้าน ครับ อืม
นะฮะมันก็เลยเข้ามาในที่ดินของเรา
ในบ้าน ในที่ดินของอีกฝ่ายหนึ่ง
คือที่ดินมาเข้ามาในที่ดินของเราเนี่ย
ครับ
นะฮะเขาก็ถามผมว่า เราจะทำยังไงดีเพราะเราก็ต้องจะตากผ้าบ้างก็โอ้โหไอ้นี่บังเลย
อืม ครับ
ต้นไม้ต้นนี้มันบังไอ้ที่
เกะกะใช่ไหมฮะ
เกะกะอะไรเงี้ย
แล้วก็แถม ลูกมัน
ก็ลน
ผลก็หล่นโดนหลังคาแตกมั่งอะไรมั่งนะครับ
อะไรมั่งอย่างนี้
อ่า คือตรงนี้นะครับ
เพราะเขา ครับ
ถ้าเป็นผมนะครับ ผมซื้อบ้านหลังนั้นเลย
ฮะซื้อข้างไอ้ข้างเคียงเนี่ย
ซื้อข้างๆเลยนะครับแล้วก็
เลย
<laughs> ให้ต้นไม้
โอ้ยพูดอย่างคนมีตังค์
<laughs> ให้ต้นไม้อยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้พูดเล่นนะครับ
พูดให้คนมีตังค์เลยนะ
<laughs> ครับ
ทีนี้เขาก็ถามมาว่าอย่างนี้จะทำไงดีหรือต้องทนมันไปอย่างนี้เพราะต้นไม้มันอยู่ในที่ของเขาแล้วเป็นของเขาด้วยไอ้คันที่เขาไอ้เราจะไปตัดเลยก็เดี๋ยวไปทำให้เสียทรัพย์นะ
ครับ อืม ครับ คือพูดง่ายว่าจะจัดการกับกิ่งไม้กิ่งนี้อย่างไรโดยชอบด้วยกฎหมาย
ครับ ใช่บอกให้เขาตัดเขาก็ไม่ตัด
ต้องใช้คำว่าโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับทีนี้จะทำอย่างไร
ครับ
ถึงเราจะดำเนินการกับกิ่งไม้นี้ได้
ใช่
ต้องถามทนายสุริยนต์
เอา
นะครับ
ผมอุตส่าห์เป็นคนเล่าผมจะถามคุณ
<laughs> ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องชิงจังหวะก่อน
ว่า มันก็ต้องมาดูว่าจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยเป็นของเขา
ของเขา
เป็นของข้างบ้านนะฮะ
คือต้นไม้ของเขาขึ้นอยู่ในที่เขา
จริงๆคืออยู่ที่เขา
คือยังไงก็เป็นทรัพย์ของเขา
ของเขาแน่นอน
ต่อให้มันแตกแขนงไปกี่หลังก็แล้วแต่นะก็คือของเขา
ของเขาครับ
นะครับคือตามหลักของทรัพย์สินเนี่ย
ครับ มันเป็นของเขาแหละ
ตราบใดที่อยู่ในที่ของเขาก็เป็นของเขานะครับเหมือนต้นกล้วยเหมือนต้นกล้วยนะครับถือว่าอย่างกล้วยเนี่ยทนายสุยนต์มีที่อยู่นะครับ
จู่ๆเราจะไป ครับ
ผมไปแอบปลูกในที่ของทนายสุยนต์
อืม ครับ
บุกรุกเข้าไปปลูกพูดง่าย
ครับ
ทนายยนต์จะไปฟันทิ้ง
จู่ๆผมไม่เห็น
ไม่เห็น
ผมฟันทิ้งเลย
ก็ฟันทิ้งไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้นะครับคือทรัพย์ของผมก็คือทรัพย์ของผม
แม้ ครับแม้แต่ไอ้ที่นี้เป็นที่ของผมก็จริง
ครับ
แต่ว่าไอ้ต้นกล้วยไม่ใช่ของผม
ไม่ใช่
เป็นของทนายพุฒิธร
ครับ
นะฮะ
ก็ฟันของผมทิ้งไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะอย่างนี้ถ้า
ก็ฟันก็ผิดทำให้เสียทรัพย์
ครับ ถ้าพูดอย่างนี้แล้วตอนนี้ปลูกต้นกล้วยในที่คนอื่นเต็มเลยทีนี้
ครับอ้าวแต่มันก็มีกฎหมายเรื่องบุกรุกรองรับ
<laughs> ใช่ ใช่
คือถ้าเราเข้าไปเจตนาจะไปรบกวนการครอบครองใช้พื้นที่ของเขาโดยไม่รับอนุญาตมันก็เป็นบุกรุกก็ผิด
ครับ ครับ เป็นบุกรุกเป็นบุกรุก
ครับ <laughs> มันก็วัดกันนะครับมันก็วัดกัน
<laughs> ทีนี้
ครับ
ก็เกิดความเสียหายยังไงกับเจ้าของที่ก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายเอา
ครับ
ไม่ใช่ว่าพูดอย่างนี้แล้วท่านเข้าไปปลูกเลยไม่ใช่
ครับ
นะ ไอ้ต้นไม้เนี่ยยังไงก็
อันนี้พูดถึงเจตนาในเรื่องของทรัพย์
เจตนา ครับ
นะครับเหมือนกันที่ทนายสุยนต์พูดมาถึงว่าอยู่ในที่ของเขาแล้วมันเกิดแตกกิ่งออกไปไปอยู่ในบ้านคนอื่นเขา
ครับ ครับ
นะครับมันก็
เป็นทรัพย์ยังไงก็เป็นทรัพย์ของเขาอยู่
คือ ก็อย่างของเขานี่ถามว่าเราจะจัดการยังไง
ครับ
ต่อครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปตัดเลยก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไหมฮะนะไม่ได้นะไอ้ลูกผลเขาจะไปเก็บมากินเลยเนี่ยโอ้โหมันกำลังออกกำลังน่ากินเลยหยิบเก็บมากินเลยเพราะมันอยู่ในที่เราอย่างนี้ก็ไม่ได้
นะครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะฮะเราจะต้องแจ้งให้เขาทราบ
อืม
ว่าเอ้ย
นี่การแจ้งยังไงครับ
คือการแจ้งเนี่ยกฎหมายไม่ได้บอกว่าต้องทำแบบไหน
ครับ
เพียงแต่พูดก็ได้
พูดก็ได้นะครับ
บอกเอ้ยคุณเนี่ยต้นไม้เนี่ย มันเข้ามาในบ้านผมนะกิ่งเนี่ย
ครับ อืม
คุณช่วยตัดหน่อย
อืม
แล้วลูกเนี่ยมันก็หล่นทำหลังคาผมแตก คุณช่วยตัดหน่อย
เขาก็บอกว่า
ให้เวลาเขา
ตัดไปเลยพอเราตัดแล้วปุ๊บเอ้าคุณตัดได้ยังไงใครอนุญาต
นั่นแหละ
เนี่ย
นั่นแหละ
อ้าวแล้วผมก็บอกว่าผมขออนุญาตคุณแล้วคุณให้ตัดแล้วผมไม่ได้พูด
<laughs> นั่นแหละ นั่นไง
อย่างเงี้ย
คือ
ทำยังไง
บางทีเนี่ย ไอการพูดเนี่ยคือแม้กฎหมายนี่ไม่ได้บอกว่าไอการแจ้งเนี่ยจะต้องแจ้งเป็นคำพูด
ครับ
หรือแจ้งเป็นหนังสือ
อืม
ยังไงเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้
ครับ
นะฮะแต่ไอคำพูดเนี่ยมันกลับคำกันได้
ใช่นะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะแจ้งลักษณะแบบนี้ นะฮะต้องแจ้งโดยการ เป็นหนังสือ
บอกกล่าวเป็นหนังสือ
จะปลอดภัย
ครับหรือไม่นะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ปกครองของใครนะครับเช่นมีผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเนี่ย
จะปลอดภัย ครับ อืม
ก็ไปแจ้งเขา
ครับ
เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยรับรู้
อ่า
หรือชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้น
ครับ
มาร่วมรับรู้กับเรา
เออ
ว่าเนี่ยเราได้
อย่างนี้นะ
แจ้งแล้วแจ้งด้วยวาจาแล้วแล้วมีพยานบุคคลรับรู้
เออ แล้ว อ่า
ถึง2คนนะครับแล้วก็มีเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง
ครับ อ่า
ร่วมรับรู้ด้วยนะครับ
แล้วเขาก็บอกนะตัดเลย
อย่างนั้น
ลูกเอาไปกินเลยอย่างนี้นั่นหมายความว่า
ครับ นี่คือเราก็มีหลักฐานแล้วนะครับหรือไม่อย่างหนึ่งแจ้งแล้วนะครับอาจจะ
ใช่
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
อ่า
นะครับว่าเรา ประสงค์ที่จะตัดกิ่งไม้กิ่งนี้นะครับเราก็อาจจะหาพยานสักคนหนึ่งอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเสร็จแล้วก็ขอคัดถ่ายบันทึกประจำวันฉบับนั้นแล้วก็เอามาให้เขา
อืม อืม ครับ อืม
ให้เขาว่าเราเนี่ยประสงค์จะตัดกิ่งไม้กิ่งนี้ก็ถือว่า
ใช่
บันทึกประจำวันฉบับนั้นก็เป็นการบอกกล่าว
อืมนะฮะก็คือ
นะครับ หรือไม่จะส่งหนังสือ ทางไปรษณีย์ก็ได้
น่านก็ได้ใช่แต่เป็นทาง
นะครับ ครับ แต่ถามว่า
ไปรษณีย์ต้องมีก็ต้อง
ต้องมีการตอบรับ
มีการตอบรับ
ว่าเขาเซ็นรับแล้วนะครับหรือไม่
ใช่
บ้านอยู่ใกล้กันทำไมต้องส่งไปรษณีย์
มันเรียกว่ามีหลักฐาน
นะครับจะได้มีหลักฐานว่าเขาได้รับแล้วนะครับแต่ถ้าว่าเราไม่ส่งทางไปรษณีย์เราถือไปให้เขาเลยก็ได้แต่ให้เขาเซ็นรับไว้
อืม อืมใช่ อืมอืม อ่า
ว่าเนี่ยเราประสงค์ จะตัดกิ่งไม้นะแล้วก็
เราแจ้งให้เขาตัด
เรายื่นหนังสือไปแล้วก็ให้เขาเซ็นรับ
อ่า อืมให้เขาตัด
ก็เท่ากับว่าเขาก็รับแล้วเหมือนกันนะครับก็
ใช่ นะฮะ
ตรงนี้เราก็ สามารถดำเนินการ
ใช่ก็คือแจ้งเขาเนี่ยให้เวลาเขา อ่ะ7 วัน 10 วันคุณตัดให้เรียบร้อยนะ
ครับ
เขารับหนังสือแล้ว
อืม
แล้วมีการบอกกล่าวแล้ว
ครับ
แล้วยังไม่ตัด
ครับ
อย่างนี้เราตัดได้
ครับ
อย่างนี้เราตัดได้ค่าใช้จ่ายในการตัดเรียกเอาจากเขาก็ได้
ก็เก็บที่เขาได้นะครับ
เก็บที่เขาได้
ถ้าเราเอาจ้างรถกระเช้าหรือรถอะไรมาเนี่ยเราก็เรียกเก็บที่เขาได้
ครับ อ่า
ถ้าเขาไม่จ่ายก็ฟ้องได้
ใช
นะครับแต่จะคุ้มไหมอีกก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้
่ อีกเรื่องนึงอันนี้กฎหมายบอกก็ฟ้องได้แต่จะคุ้มไม่คุ้มอีกเรื่องนึง
ครับ อัน นี้เราพูดเนี่ยคือสิทธิของเขานะครับแล้วสมมุติว่ากิ่งไม้กิ่งนั้นปรากฏว่ามันมีลูกมะม่วงแก่ใกล้สุก
เออใช่ โอ้เยอะแยะมากมายเลยอ๋อ
ตัดเสร็จปุ๊บแล้วมันหล่นมาในบ้านเราด้วยเนี่ย
ครับ เออเอาไปกินได้ไหม
เราจะกินได้ไหม
<laughs> กินได้ไหมเออ
<laughs> ครับ
น่าสนใจ
ครับ
นะฮะไม่ได้นะครับอันนี้ยังเป็นทรัพย์สินของเขาอยู่
ครับ
นะฮะเราก็ต้องขนไปคืนเขา
ครับก็ต้องขนมาขึ้นเขา
นะฮะ <laughs> กิ่งไม้อะไรต่างๆก็ต้องขนไปคืนเขา
ครับคืออาจจะเอาไปทิ้งนะพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าคือเจตนาเรา
นะฮะ เออ
เรื่องทำให้เสียทรัพย์เนี่ยก็หมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว
เราไม่เจตนาทำให้ทรัพย์เขาเสียหายแต่เราต้องการที่จะ
ใช่ ใช่
ครอบครองทรัพย์สินของเราอย่างปกติสุขคือไม่ให้มีมะม่วงมาหล่นนะครับกิ่งไม้มาพาดสายไฟอะไรเงี้ย
ใช่ เออใช่ ใช่
ก็เจตนาทำให้เสียทรัพย์ก็ไม่มีแล้วแต่ในส่วนไอ้ผลไม้เนี่ยนะครับ
ผลไม้เนี่ย
ถามว่าถ้ามีอยู่ทำยังไง
อืม
ก็ต้องเก็บไปคืนเขา
ก็ต้อง ไปคืนเขา
ให้เขาบอกเนี่ยเนี่ยมันมีลูกอยู่แล้วเนี่ยเอาไปกินซะ
อืม อ่า
ถ้าก็บอกไม่เอาอันเนี้ยเราค่อยเอามากินได้ นะครับ
ต้องหาหลักฐานนะต้องหาคนนะ
<laughs>
ต้องหาคนเป็นนั่นด้วยนะว่าบางทีไอ้เรื่องแค่ต้นไม้แค่กิ่งไม้แค่อะไร
ครับ คือเจตนาแรกเนี่ยผู้ตัดเนี่ยอาจจะเจตนาเพื่อจะตัด
เออ ครับ
จริงๆเพื่อว่ามันล้ำเข้ามาจริงแต่พอเห็นผลไม้แล้วเนี่ย
อ่า ใช่ มันน่ากิน
มันน่ากิน
ไอ้เจตนาหลังนี่
ก็เลยมีเจตนาทุจริต
เออ
ก็คือแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย
นี่ นี่ นะ
ทุจริตคือเป็นเจตนาอยู่ในใจแล้ว
อ่า
ก็เลยเอาแล้ววะไหนๆก็ตัดแล้ว ก็เลย
เอาเป็นค่าตัดหน่อยวะ
แอบไว้สักกิโลนึง
เออ
<laughs> ที่เหลือเอาไปคืนเขา
อย่างนี้ไม่ได้
นี่ก็ผิดนะครับมันก็จะไปผิด
ผิด
ลักทรัพย์
ไอเจตนาแรกไม่ผิดไอเจตนาหลังนี่ผิดแล้ว
ครับ ผิดแล้วนะครับก็เอาไปคืนเขาให้หมดนะครับ
เออ ครับ
ยกเว้นว่า ถ้าเราไปคืนเขาเขาไม่เอาขั้นอีกเรื่องนึง
อ่า อีกเรื่องหนึ่ง
ก็เท่ากับว่าเขาสละการครอบครอง
ครับ
ทรัพย์อันนั้นแล้วนะครับเราก็อาจจะ
อ่า
ใช้วิสาสะ เอามากินได้เพื่อไม่ให้ทรัพย์มันเน่ามันเสีย
อ่า อ่า ครับ คือประเด็นต่างๆเหล่านี้
ครับ
เราก็หยิบยกมาเป็นในเชิงกฎหมาย
ครับ
นะฮะแต่ในเชิงของการที่อยู่ร่วมกันทนายเอก
อืมครับ
การที่อยู่ร่วมกันเนี่ย
ครับ
รั้วเนี่ยเราทำดีขนาดไหน
ครับ
ก็ไม่ดีเท่ากับการที่มีเพื่อนบ้านเป็นรั้วที่ดี
อืมครับ
นะฮะเพราะนั้นถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ
อืมครับ
ผมว่ามันจะเป็นการดีที่สุด
นี่เอาสมองส่วนไหนคิดครับ
อันนั้นผมว่ามีอะไรคิดเยอะอีกเยอะอีกเยอะ
<laughs> ครับ
<laughs> นะฮะก็
ก็ทนายสุยนต์ไปปฏิบัติธรรมบ่อยใช่ไหมฮะ
<laughs> ผม ไปบ่อยส่งลูกไปก็ไปนะ
ครับ อืม ไปคนเดียวใช่ไหมฮะ
ไปคนเดียวครับ <laughs> ต้องผัดกันไป
<laughs> อ๋อ
จะไปบ้างไหมล่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> นะฮะก็เราถ้อยทีเราถ้อยอาศัยกันดีกว่านะครับ
ครับ อืม
ไอ้เรื่องเราจะได้กินผลไม้นะฮะ
ครับเอาไว้แบบว่า
ได้
บ้านใกล้เรือนเคียงเอาไว้แบบว่า
ครับ
ทำกับข้าวสุกแล้วก็แบ่งกัน
เออใช่
อย่างนี้คุยกันยาว
ครับ
นะครับ
นาน
ให้กันไปให้กันมาอย่างนี้ไม่มีวันหมด
ครับ
นะครับแต่ถ้าทะเลาะกันนี่ก็ทะเลาะกันยาวเหมือนกัน
ครับบางครั้งเนี่ย ทนายฟ้องเลย
อ่าครับ
ไม่เป็นไรเสียเท่าไหร่ก็ได้ไอ้อย่างนี้ไม่ผมก็บอกว่ามันจะไม่คุ้มกันนะ
ครับ อืม
บางทีมัน ศักดิ์ศรีไม่เป็นไรทนายอะไรอย่างนี้มันผมว่ามันไม่ใช่เรื่องละ
ใช่ ศักดิ์ศรีเนี่ยมันประเมินเป็นเงินไม่ได้นะครับมันคนเรามันจะไม่ยอมกันก็คือไม่ยอมกัน
นะฮะ ครับครับ
อืม
นะฮะก็ถ้อยทีถ้อยใส่กันนะ
ครับ ก็ต้องถอยคนละก้าวนะครับ
ปองดอง
คดีเยอะอยู่แล้วนะครับปัจจุบันนี้ที่ศาลคดีก็มีไม่รู้กี่พันคดีแล้วครับ
<laughs> ครับ ครับ
อย่าพยายามก่อคดีขึ้นมาอีกนะครับ
ทำกันไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็โอ้โห
ทำกันไม่ไหวแล้วนะครับ
มึนหมดละ
ครับ
นะฮะสำหรับวันนี้ได้ในหลายๆประเด็น
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ฟังที่โทรเข้ามาก็ต้องขอบพระคุณมาก
ครับ
นะฮะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังคนอื่นๆด้วย
คนอื่น อืม
นะฮะ
ครับ
ส่วนในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเราจะมีอะไรก็เดี๋ยวเรามาคุยกันใน
ติดตามกัน
สัปดาห์หน้า
ต่อไป
นะฮะ
นะครับ
ครับเรามาทุกสัปดาห์
ครับ
นะสำหรับวันนี้
ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
หมดเวลา ครับ ครับสวัสดีครับ
ไม่เข้าใจขอให้ถามมาเพราะเราสัญญาจะแก้ปัญหา ช่วยคน ใครผู้ดีมั่งมีหรือจนทุกคนสำคัญร่วมด้วยช่วยกันสัมพันธ์ไมตรี ถ้าทางตันช่วยกันเต็มที่เรื่องมีวุ่นวายพึ่งหมอกฎหมายทนายชาวบ้าน